สวัสดีครับ ผมศิระครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ และในวิดีโอนี้ก็จะพูดถึง davinci Resolve 17.3 นะครับ ที่เพิ่งออกมาแล้วก็เคลมว่าเร็วขึ้นถึง 3 เท่าเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบดูนะครับว่ามันเร็วขึ้นจริงไหม หรือว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ซึ่งก็คือ 17.2.2 ยังไงบ้างนะครับ ผมเองได้ทดสอบ davinci Resolve บน Mac M1 ไปตั้งแต่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ ช่วงประมาณเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 9-10 เดือนได้แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าตัวซอฟต์แวร์จะสามารถที่จะพัฒนาให้ดึงความสามารถออกมาได้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะดูผลทดสอบอันเดิมก็ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเทียบเวอร์ชัน17.2.2 กับเวอร์ชัน17.3 กันนะครับ เริ่มที่การ playback ไฟล์ธรรมดาก่อนนะครับ ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไร ยังไม่ได้ export อะไรทั้งนั้น แค่ playback ดูว่าเวลาเราทำงานจริงๆ เนี่ย มันลื่นไหลแค่ไหนนะครับ เริ่มที่ไฟล์จาก a7s3 นะครับ เป็นไฟล์ H265 50 เฟรมนะครับ ซึ่งไฟล์ H265 จาก a7s3 เนี่ย ก็จริงๆ ต้องบอกว่า davinci Resolve ทำได้ดีตั้งแต่เวอร์ชันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถที่จะ playback ได้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ แต่ว่าใน 17.3 เนี่ยก็ดูจะสะดุดน้อยลงนิดนึงครับ แล้วผมก็ลองใส่ noise reduction เข้าไปนะครับ แล้วลอง playback ดูว่าจะได้ผลเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย การใส่ noise reduction เนี่ยเป็นจุดอ่อนของตัว M1 นะครับ ที่ยังทำงานได้ค่อนข้างช้านะครับ ถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ที่มี GPU ที่แรงกว่านี้นะครับ ก็ปรากฏว่าเหมือนเดิมครับ ก็คือยังช้าเหมือนเดิม ตรงนี้คิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัว noise reduction เนี่ยเป็นเอฟเฟกที่ใช้ GPU นะครับ แล้วตอนนี้ GPU มันก็ใช้ max ที่100ไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้น่าจะไม่ได้เร็วไปกว่านี้แล้วนะครับ ถัดมาเป็นไฟล์ Arriraw จาก arri Alexa LF นะครับ ไฟล์แรกเป็นไฟล์ขนาด 4448 คูณ 3096 พิกเซลนะครับ ก็ยัง playback ได้ไม่ลื่นไหลนะครับ ทั้งในเวอร์ชัน17.2.2 แล้วก็เวอร์ชัน17.3 นะครับ แต่ว่าพอเป็นไฟล์ที่ 2 เนี่ย ซึ่งกว้างเท่ากัน ยาวเท่ากัน แต่ว่าด้านกว้างแคบกว่าเนี่ย ในเวอร์ชัน17.3 เนี่ย สามารถที่จะ playback ได้ลื่นไหลกว่าเวอร์ชัน17.2.2 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนไฟล์สุดท้ายที่เป็น UHD เนี่ย ในเวอร์ชัน17.2.2 ก็สามารถที่จะ playback ได้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลแล้วนะครับ อาจจะมีสะดุดนิดนึงบ้างในตอนหัวคลิปนะครับ แต่ว่าใน 17.3 เนี่ย ก็จะลื่นไหลขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับ ถัดมาไปดูไฟล์จาก Red กันบ้างนะครับ ไฟล์แรกเป็นไฟล์ 5K นะครับ ก็จะเห็นว่าใน 17.3 เนี่ย playback ได้ลื่นไหลกว่าเวอร์ชัน17.2.2 นะครับ แต่ว่าพอเป็นไฟล์ 8K เนี่ย ทั้ง 2 เวอร์ชันก็ยังไม่สามารถที่จะ playback ได้อย่างลื่นไหลนะครับ ยังมีอาการสะดุดสะดุดกระตุกอยู่บ้างนะครับ สุดท้ายที่จะทดสอบในวิดีโอนี้ก็คือไฟล์จาก ursa 12K นะครับ เป็นไฟล์ blackmagic RAW 12K ก็ผมว่าใกล้ๆเคียงกันนะครับ 17.3 อาจจะ playback ได้ลื่นไหลกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง export ไฟล์ที่ทดสอบการ playback ไปเมื่อกี้นี้นะครับ ออกมาเป็นไฟล์ H.264 นะครับ แล้วลองมาดูว่าเวลาในการ export เนี่ยมันต่างกันหรือเปล่าระหว่าง 17.2.2 กับ 17.3 นะครับ ก็ได้ผลตามนี้ครับ ตัว 17.3 ก็จะเร็วกว่า 17.2.2 อยู่นิดหน่อยนะครับ ยกเว้นอันเดียวนะครับที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดก็คือไฟล์ ursa 12k นะครับ ที่ทำได้เร็วกว่าเวอร์ชัน 17.2.2 เนี่ยเท่าตัวเลยนะครับ เท่ากว่าๆด้วยนะ จากการทดสอบคร่าวๆของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ยังหาจุดที่เร็วกว่าเดิม 3 เท่าไม่เจอนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ที่ชัดเจนก็คือมีการ Export ของไฟล์ blackmagic 12K เนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ playback ไฟล์ arri ได้ลื่นไหลขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นส่วนที่พัฒนาขึ้นนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครเจอว่าเอฟเฟกต์ไหนหรือว่าการทำงานแบบไหนทำให้มันเร็วขึ้นถึง 3 เท่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ อยากจะได้ไปลองดูเหมือนกันว่าเป็นยังไง แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ